วันนี้เราจะมานับเลข1ถึง10กันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนวงกลมรอบตัวเลขนะคะ ที่ตรงกับจำนวนภาพนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำครบทุกข้อแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ